ครับผม โต๊ะสอง
อ่า
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีอีกหนึ่งคลิปกับร้านยำจี๊ดจ๊าดนะครับ วันนี้แวะมาเก็บคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ลูกค้าก็แน่นๆเช่นเคยครับ ขายดีทุกวัน จะไม่ขายเฉพาะวันที่หยุดนะครับ
อ่า อันนี้ลูกค้าสั่งพิเศษค่ะ แล้วก็มีมีไม่หนังไม่น้ำตาล ไม่ใส่ข้าวคั่ว ลูกค้ากินคีโตใช่ไหมคะเรียกคีโตใช่ไหม
สามารถสั่งได้หมดนะครับ ที่ร้าน ไม่ต้องเกรงใจนะครับ
ไม่เอานะคะสำหรับ
พิเศษครับวันนี้ร้อยเดียว
ค่ะพิเศษค่ะ ขอบคุณนะคะ ต่อไปเป็นยำรวมมิตรทะเลกับยำแหนมนะคะ รวมมิตรทะเล
อันนี้เป็นแหนมนะครับ เดี๋ยว บางท่านดูไม่เห็นถนัด ที่ร้านก็ขายทุกวันนะครับ จะหยุดเฉพาะวันที่มีธุระจริงๆ แล้วก็วันที่เหนื่อย อ๋อ ตอนนี้รู้สึกว่าจะหยุด อ่า ประมาณวันพุธเนาะ
ค่ะ แต่บางทีก็ไม่แน่นอนหรอกพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่บางทีก็ไม่หยุดเนาะ
<laughs>
เอา เอาเป็นว่าติดตามในเพจไว้ดีกว่าครับ
แน่น ค่ะ อันนี้เป็นยำรวมมิตรทะเลนะคะเดี๋ยวนะ ลูกค้ารวมมิตรทะเลกับยำแหนมนี่ใส่ถุงใช่ไหมคะ อ๋อจ้าอยู่หน้าร้าน รวมมิตรทะเลค่ะหกสิบบาทนะคะ
ลมเย็นดีมากเลยครับวันนี้
ลมพัดไปหนึ่งชุดแล้วค่ะ ถ้าไม่พัดหนูว่ามีตกแน่นอน
พายุน่าจะหมดแล้วมั้งเนาะ
เขาบอกว่ามีพรุ่งนี้ค่ะ แต่ไม่แน่ใจนะพี่
อ๋อ
มีพรุ่งนี้ มีลูกค้าออเดอร์ไว้ค่ะว่าวันอังคารนี้จะหยุดหรือเปล่าเนี่ยวันเกิดหลานสาวเขา จะให้ทำพูดดักไว้ก่อนเลยกลัวแม่ค้าหยุด จะให้ทำยำให้หลานสาวเขา เป็นของขวัญวันเกิด
อ๋ อ
หลานเขาชอบทานยำค่ะกินมาม่าทีสามสี่ห่อค่ะหนึ่งถุงนะ
อืม เป็นลูกค้าประจำใช่ไหม
ใช่ค่ะ จ้า อ่ายำแหนม
อันนี้คือยำแหนมสด
ค่ะ ที่ร้านจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็จะโรยข้าวคั่วเอ้ยไม่ใช่จะโรยถั่วลิสงทอดค่ะหกสิบบาทจ้า
เท่าไหร่ครับ ถ้าโรยข้าวคั่วนี่ก็บันเทิงเลยครับ
เออโรยโรยข้าวคั่ว หกสิบบาทค่ะเมนูนี้
แดดร่มลมตกแบบนี้ก็เหมาะมากนะครับ วุ้นเย็นๆสักหน่อย หรือจะเป็นน้ำชาที่ไม่มีฟอง
น้ำชาที่ไม่มีฟอง ของพี่หนึ่งร้อยยี่สิบขอบคุณนะคะพี่จะทอน วันนี้เป็นอะไรไม่รู้ <laughs> จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย อ่า ต่อไปเป็นกุ้งสดปลาร้าแยกน้ำนะคะกับยำไวๆคอหมูย่างแยกน้ำนะคะ ไวๆคอหมูย่างแยกน้ำนี่ใส่คอหมูอย่างเดียวใช่ไหมคะลูกค้า ของใครเอ่ยยำไวๆคอหมูย่างค่ะ
นี่ร้านปลาหมึกร้านปลาหมึกหกสิบบาท
อืม กุ้งใส่ปลาร้า เดี๋ยวรอเส้นนิ่มทำเครื่องไปก่อนกันนะคะ ก่อนเสร็จ
เอ๊ะร้านปลาหมึกเขาไม่ขายเหรอ
ขายค่ะอยู่โซนหลังแล้วค่ะ
อ๋อย้ายไปแล้ว
จ้าเขาได้ที่อยู่โซนหลัง
ว่าแล้วเห็นไม่มาหลายวันแล้ว ตอนนี้ไม่ใช่ที่ประจำเนาะ
จ้า กุ้งสดปลาร้านี่จะแปดสิบบาทนะคะ เขาแยกน้ำนะคะ จะเป็นแบบนี้แล้วก็มีน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าอันนี้คู่กัน กระดาษปากกาจดได้เลยจ้า ต่อไปเป็นเส้นไวๆใส่คอหมูย่าง
หมดแล้วคอหมูย่าง
หมดหมดไปสองหม้อแล้วค่ะสองหม้อ
กำลังอบต่ออีกเนาะ เป็นเมนู signature ของร้านนะครับคอหมูย่าง
เชิญนั่งจ้า ลูกค้ายำไวๆกับ ยำกุ้งใส่ปลาร้าค่ะ มาหรือยังเอ่ยลูกค้า
ยำสองไข่ใส่อะไรคะ
ไข่ปูกับไข่แมงดาจ้าลูกค้า
ไข่เลยนะ
ไข่ปูกับไข่แมงดาจ้า แล้วก็จะมีสามไข่จะเป็นไข่ปลาเรียวเซียวด้วยค่ะ ไกลๆหน่อย ต่อไป เป็นยำรวมหมูทะเลใส่วุ้นเส้นนะคะ จ้าลูกค้า ของใครเอ่ยลูกค้ายำรวมหมูทะเลใส่เครื่องทุกอย่างเลยเหรอคะใช่ไหม แต่วันนี้หนูว่าบรรยากาศดีเนาะพี่เนาะ
อืม ลมเย็น
มันไม่ร้อนแล้วมันก็ใช่
ลมมันโกกตลอด
ค่ะมันไม่ร้อน ถ้าไม่มีฝนก็น่าจะ อันนี้คือเขาใส่เครื่องทุกอย่าง หลุดออกไปอันนึง ลูกค้าสั่งที่มีปลาร้าด้วยใช่ไหมคะเสร็จแล้วจ้า นี่เนาะเป็นกุ้งสดใส่ปลาร้าแยกน้ำแล้วก็ไวๆใส่คอหมูย่างแยกน้ำเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะไวๆคอหมูย่างเจ็ดสิบนะแล้วก็กุ้งสดแปดสิบค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกค้า น้ำยำน้ำยำลูกค้าสังเกตผงมาไวๆแล้วกันเนาะ เอาบินมาใส่ในกระป๋องทำไม ขอบคุณนะคะมีจะแกะลูกค้าได้เลย ขอบคุณนะคะ อ่าเมนูที่กำลังทำอยู่นี่ยำรวมมิตรหมูทะเลใส่วุ้นเส้น หมูทะเล เต็มกะละมังเลย อย่างนี้เจ็ดสิบบาทนะคะ อ๋อ กำลังมองไปทางนู้นลูกค้ามาทางนี้ละเจ็ดสิบบาทค่ะ อย่างนี้เครื่องจะเยอะหน่อยนะคะลูกค้า จะเจ็ดสิบบาท เอ่อจริงๆแล้วในราคาหกสิบบาทก็ทำได้นะคะขอบคุณค่ะ เอ่อ ต่อไปที่มีข้าวเปล่าสองนะคะลูกค้าในร้านเนาะ ยำหอยแครงยำหมูยอปลาร้าแล้วก็คอหมูย่างแยกจิ้ม
รู้กันเลยอ๋อของพี่ใช่ไหมนู่นนู่นของพี่คนนู้น ข้าวเปล่าสอง
อ๋อเผ็ดน้อยค่ะพี่ จ้าจ้าเอาออก ถ้าเป็นพี่คนนี้หยิบพริกนิดนึง จ้าลูกค้า เป็นหมูยอ เมนูนี้จะหกสิบบาทนะคะหมูยอใส่ปลาร้า หนูก็ว่าน่าจะใช่ของพี่เขาแต่มองข้างหลังไม่มีพี่นั่งอยู่
นี่กลับบ้านนะ
อืม อย่างนี้หกสิบบาทค่ะหมูยอน้ำปลาร้านะคะ ขอข้าวเปล่าให้พี่เขาสองด้วย ค่ะกำลังจะถึงยายค่ะ เปล่าเขากลับบ้านแยกน้ำพี่ตั้ม อันนี้เป็นยำหอยแครงนะคะ เอ่อถ้าเป็นหอยแครงจะแปดสิบบาทราคาเดิมจ้า จะบอกว่า ผัดคอหมูย่างแยกจิ้มอีกหนึ่งอย่าง จับไม่ได้ ไม่พอเนี่ยสุกยัง สุกแล้วสุกหมดแล้วแหละ ยกให้หนูทีดิ อืมคอหมูย่างค่ะคอแท้จะเป็นแบบนี้นะคะ
ขึ้นมาจากเตากันสดๆเลยครับ
ค่ะร้อนๆเลย
กำลังร้อนๆเลย
จะมัด ร้อนอย่ามัดเลย เหี่ยวหมด เดี๋ยวหนูทำน้ำจิ้มแจ่วให้ลูกค้า ข้าวเปล่าสอง มัดด้วยพี่ตั้มมัดให้หน่อยจ้ะ ทำน้ำจิ้มแจ่วให้ลูกค้าด้วย พี่ใส่แยกก็ได้ ของลูกค้าเป็นเป็นเท่าไหร่ อ่าสองร้อยยี่สิบจ้า มีแปดสิบหกสิบหกสิบนะคะแล้วก็ข้าวเปล่าสองถุงยี่สิบ สองร้อยยี่สิบบาท ตอนสองร้อยแปด สักครู่นะคะลูกค้า ตอนสองแปดนะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปของป้าเขาแล้วว่าพี่ตั้ม แยกน้ำนะคะเป็นคอหมูย่างกับยำหอยแครง
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝากร้านยำจี๊ดจ๊าดพิกัดตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ